ก็สดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่ให้เอาไปเน้นและใส่หนักกันที่ทางด้านของ Excelsior นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฮีเลนวีนได้ครับ3-0 ก็สดชื่นเต็มเครื่องกันไปเต็มๆเลยใครที่ตามและเอาไปเน้นใส่หนักตามที่ผมบอกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสดชื่นอยู่ท้องกันไปเลยและสำหรับตัวเน้นใส่หนักในวันนี้หน้าช่องนะครับก็มองไปที่กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีกันได้เลยครับอูดิเนเซ่นะครับพบกับทางด้านของเอซีมิลานสำหรับคู่นี้นะครับแน่นอนว่าให้มองไปที่เอซีมิลานกันได้เลยครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยเอซีมิลานเหนือกว่ามากครับแถมกระแสวันนี้ก็น่าสนใจอีกถึงแม้ว่าอูดิเนเซ่จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มของเขานั้นก็คาดหวังได้ยากเหมือนกันซึ่งในเรื่องของสภาพความพร้อมอูดิเนเซ่ดูพร้อมกว่านะแต่ว่าขุมกำลังแนวรุกทางด้านของเอซีมิลานเนี่ยอยู่กันครบเลยไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลเลอาชิลูนะครับโลตัสชีกนะครับพูลิสิตนะครับอยู่กันครบเลยผมมองว่ายังไงในวันนี้เอซีมิลานบุกมาเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่เอซีมิลานครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ